ครับผม
ไงคะร่วมงานกับ
ครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้เป็นไงคะมาร่วมงานกับ
ครับผม อ๋อดีใจครับที่ได้มาร่วมงานเพราะว่าเราเองก็แบบกินพวกโปรตีนกินพวกอะไรอยู่นี้อยู่แล้วแล้วก็เราค่อนข้างเลือกผลิตภัณฑ์พอสมควรเพราะว่าเป็นสุขภาพเราเราก็แบบกินอันที่แบบไม่อ้วนด้วยใช่ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นเรื่องนี้ครับ
ไม่ได้มาคนเดียวด้วยพาลูกมาด้วย
กับน้อง AVOCEAN แต่ตอนนี้น่าจะกลับบ้านไปแล้ว
แปลกเลยนะ
โอ้โหดื้อมากเลยอ่ะพอต้องมาออกงานจริงๆ ครับผม
เออ เรื่องอะไรอ่ะคือการดูแลตัวเองก่อน
ถ้าการดูแลตัวเองถ้าช่วงนี้ผมก็จะออกกำลังกายค่อนข้างเยอะวันอาทิตย์หนึ่งน่าจะประมาณ3-4 วัน ก็เราจะวิ่งประมาณ5 โลนี่แหละแล้วก็จับเวลาวิ่งทุกวันใช่เพราะคุมน้ำหนักด้วยครับคุมน้ำหนัก เสริมด้วยโปรตีนเพราะว่าผมอะตอนกลางคืนชอบหิวแล้วเราจะชอบแบบลงไปหาของกินแต่ว่ากินโปรตีนน่าจะดีกว่าเพราะไม่อ้วน ใช่
แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ
แข่งกับแฟนๆด้วย
ครับผม
เล่นเกมแข่งกับแฟนๆด้วย
ก็ลุ้นอยู่พอสมควรครับเพราะว่าไม่อยากโดนลงโทษ
เราแอบโกงหรือเปล่า
ไม่โกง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 
เราอ่อนข้อให้
หรอเราอ่อนเหรอ จริงเหรอไม่นะ
ไม่ไงที่ไม่เห็นน้องแมว
<laughs> ไม่อ่อนข้อแต่ว่าก็ดีใจครับที่แฟนๆมากันเต็มขนาดนี้ก็ อยากจะบอกแฟนๆกลับบ้านกันดีๆนะครับกลับบ้านกันปลอดภัยใช่ครับ
ฝากกิจกรรม ฝาก
ครับผมยังไงก็ฝาก Friendly Me ไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับใครที่กำลังหาพวกโปรตีน shake อะไรแบบนี้ที่เป็นแบบสุขภาพแล้วก็เป็น plant-based ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Friendly Me เลยครับผม
วันนี้มาเราออกอีเวนต์ของลูกของเราเป็นไงบ้างป่วนไหมแสบไหม
อืม ป่วนระดับหนึ่งเลยนะรู้สึกว่าป่วนมากๆแล้วก็ผมว่าดื้อดื้อพอสมควร
ได้ใครล่ะถ้างั้นละดื้อนี่มันได้ใคร
ได้ใครเหรอครับก็น่าจะได้พวกเรามา
เมื่อกี้เราแบบเห็นไหม step เขามานะ
step เขาเต้นดีกว่าผมนะเต้นดีกว่าผมเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเรียนกับลูกแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เราเห็นว่าลูกเราไม่ดื้อ
ก็ตอนแรกเราก็เห็นแบบอยู่ในคลิปรู้สึกว่าเออเฉยๆปกติแต่พอแบบพอไปเจอจริงๆแล้วโอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแทนเหนื่อย
คิดถึงแกคุณพ่อเลยไหมคะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ไม่เหนื่อย หรือเพราะวันนี้เลี้ยงคนเดียวค่ะก็เลยเหนื่อย
ใช่ถ้ามีอีกคนเลี้ยงด้วยก็จะสบายกว่านี้ครับ
ใครตามใจว่า
ใครตามใจเหรอ ไม่ผมว่าเราไม่ตามใจนะไม่ค่อยตามใจ
เออ ไม่เลย
ไม่เลย
อืม แต่วันนี้เขาพร้อมเหมือนกันนะ
top form top form เพราะว่าแรงค่อนข้างเยอะเยอะกว่าผมด้วยซ้ำ <laughs> ครับผม
แต่เราก็ไม่ถูกเขาเหมือนกันนะแต่เราเป็นแนวแบบ
ก็ปล่อยให้น้องเขาเล่นไปเรื่อยๆ
เนี่ย spoil แล้ว
<laughs> นี่ spoil เหรอ
ใช่
เฮ้ยธรรมดา ธรรมดา
เขาบอกว่าเชื่อเองที่สุดในรุ่นเขาว่าอย่างไร
ที่สุดในรุ่นเหรอ
เพราะเขาล้อถึงรวยเขาตัวตั้งตัวตีล้อถึงรวยเลยนะคนเนี้ยยังไง
แกล้งหยอกๆปกตินี่แหละครับแต่ว่าก็มาสคอตที่แกรมมี่ก็น่ารักกันทุกตัวแหละน่ารักกันทุกตัวผมว่ามันมีเสน่ห์ของเขาในแต่ละตัว
เพราะทุกคนเขารวม character ของคู่กันเอาไว้ไง
ใช่รวม character คือเอาจริงๆมันเหมือนถอดแบบออกมาจาก ตัวพ่อเขาเองก็จะเห็นความคนไหนแบบมีเรื่องปัญหายังไงคือตัวมาสคอตมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
น้องซีอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกเขามีชื่ออยากให้เรียกว่าอะไรบางคนเขามีป๊าป๊าพ่อพ่อ
เรียก เอาเรียกป๊าป๊าดีกว่าครับเรียกป๊าป๊า
พ่อพ่อพ่ออะไร เอาเป็นป๊าป๊าใช่ไหม
ชอบป๊าป๊ามากกว่า
คู่เลย ประมาณคู่เลย
ป๊าป๊าทั้งคู่เลยป๊าป๊าทั้งคู่ครับผม
วันนี้ด้วย คือใครบ้างนะเป็นแฟนมีอะไรบ้างมีครูอะไรบ้าง
โค
โพเพื่อนโพ
แม่โพแฟ่นโพแฟนจะเยอะไหม
แม โพแฟนไม่ค่อยมีครับมีแต่โพแม่
หรอ
คัดเลย
ครับผม
ของตัวเองแล้ววันนี้ของตัวเองแล้ว
ค่ะคัดจากทางกรรมการก่อน
คัดออกครับโพแฟนไม่ได้ครับมีแค่เพื่อนกับแม่
ทำไมมันมี
ทำไม
ห้ามมีโปรแฟนต้องอะไรยังไง
ไม่เอาเรารู้สึกว่าถ้าโพแฟนคืออยู่กับพี่จิมมี่น่าจะดีกว่าอยู่กับเฮียน่าจะดีกว่าอยู่กับผมเป็นแม่ดีกว่าครับอยู่ได้ยาวกว่า
อ๋อหรอ
อยู่ได้ยาวกว่า
ก็ไปอ้อน
ก็
เขาเสียทรงเลยนะเมื่อกี้นะ
นิดหน่อยนิดหน่อยถ้าโปรแฟนมันจะเหนื่อยนะครับเหนื่อย เขา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องรับมือกับเรา
เขาเหนื่อย ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้มีโปรเพื่อนเพิ่มขึ้นมาด้วย
เริ่มมีโผเพื่อนก็โอเคครับมีเพื่อนๆเยอะดี
แต่รู้ใช่ไหมเขามีเพื่อนสนิทจริงไม่ใช่กู
เอาเหรอเหรอ เอาเลยเหรอ
เพื่อนเล่นเป็นแฟน
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนยังไง
เพื่อนก็เพื่อนสิเพื่อนก็เพื่อน
แต่ยังไงเป็นยังไงแบบเห็นแฟนมาแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไร
แฟนได้เห็น
แฟนๆมาหาเราเยอะเลย
โอ้อบอุ่นครับพี่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แต่พอมาเห็นหน้างานก็รู้สึกตื้นตันครับตื้นตันเพราะเขาเดินทางมาไกลอ่ะแล้วขนาดเราเองอ่ะเดินทางมาจากอยุธยาคนอื่นอาจจะแบบจาก inter fan อะไรแบบนี้คือเดินทางมาไกลมากแล้วกว่าจะมาถึงนี่มันก็ค่อนข้างลำบากใช่ก็ เห็นใจเขามากๆที่แบบต้องมาเชียร์เรามาอะไรเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบคอย support คอยแบบดูแลเราอยู่เรื่อยๆ แล้ว เดี๋ยวให้ซีรีส์แล้วกันซีรีส์คืนกลับไปแทน เป็นการเติมความสุขกลับไปครับผม
อ่ะโยนเข้ามาแล้วเป็นไงจ๊ะ
ใช่ โยนเข้ามาซีรีส์ทำนายทายทัพครับผม
เออโยนมาแล้ว
My Magic Prophecy ก็จะ on ภายในปีนี้ครับผมปีนี้แน่ๆครับปีนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วมากๆด้วย
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้น่าจะแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืม
ไม่แน่ใจ
เสียงเหินเหมือนกันเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เสียงเหินเหมือนกันเนาะ
ใช่เร็วๆนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนั้นค่ะที่จิมมี่เขาไม่พูดอะไรเลย
เขาไม่พูดเลย
เขาบอกว่าเขาเก็บ
มันพูดได้เท่านั้นจริงๆมันพูดได้เท่านั้นจริงๆเพราะถ้าจะหลุดจากปากผมอะผมว่าไม่น่า
หรอ
<laughs> ได้
เขาบีไปแล้วเหรอว่าซีห้ามพูดนะ
ว่าผม บอกไม่ได้อะบอกไม่ได้ ใช่เราบอกได้เท่าที่แบบเท่านี้แหละ
อ่ะบอกได้แค่ไหน
บอกได้แค่ไหน
ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วกัน น่าสนใจมากๆคือ
อืม
คิดดูว่าคนสองคนที่แบบมีขั้วที่แบบความคิดหรือมุมมองที่ต่างกันแล้วต้องมาร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะปั่นป่วนแค่ไหน
อืม
ใช่มันจะสนุกแค่ไหนก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชม ก็รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆเต็มที่แล้วเฮียจิมก็ทำแบบสุดความสามารถของเขาเลย
อืม
ใช่ครับ
มันจะมาแบบเป็นแบบไหนอะอย่างปกติเราเจอจิมมี่ซีเราจะเจอแบบดราม่า
อะไรนะครับ ไปลุ้นกันในซีรีส์ครับไปลุ้นกันในซีรีส์ดีกว่าครับ
แม้ไอ้ชงก็บอกไม่ได้หรอ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้แต่มีความสุขแน่นอนที่ได้ดู
ดราม่าหนักไหม
ไม่มีดราม่าครับมีความสุขแน่นอน
comedy ไหม
แม่
ผมไหมผมไหมผมหรือเปล่า
ฮะ ไม่โกงครับหวานสุดๆเลยครับ
เอาไม่ นี่ต้องไปหาคลินิกจัดฟันไหมคะ
เออ
เตรียมไว้ก็ดีครับ ครับผมเตรียมไว้ก็ดีครับ
ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดเนาะ
ครับผมยังไงก็ เชื่อว่าแบบ น่าจะออกมาดี
ยังคุณบอกว่าแบบครั้งนี้เราเป็นประสบการณ์แล้วแบบร่วมงานกับ
อ๋อใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบ รู้สึกประทับใจมากๆพอได้ทำงานแบบข้างนอกแบบได้เจอคนแล้วแบบได้เจอผู้กำกับใหม่ๆมันทำให้เราแบบได้เห็นมุมมองเขาหลายๆด้าน
อืม
ซึ่งเป็นประสบการณ์เหมือนกันในการแบบทำงานในแบบวงการด้วย
อืม
เราก็แบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นเพราะว่ารุ่นเขาก็รุ่นใหญ่หมดเลยเขาก็กำกับแบบคนแบบโอ้โหพระเอกช่องใหญ่นู่นนี่นั่นเราก็ต้องไปดูดซับ <laughs>
เรามา
ดูดซับแบบเทคนิคของเขามาใช่ครับ
จะอะไรบ้างเช่น
อะไรนะครับ
เช่นอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
มันอยู่ในซีรีส์อ่ะจะบอกได้ไงอ่ะ
ก็หรอ
ก็ด้วยการแสดงด้วยการอะไรด้วยพอเราได้แบบเจอรุ่นใหญ่ๆมันได้ซึมซับแล้วก็ดีใจครับที่ได้เจอนักแสดงที่
อืม
เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วแบบคอยสอนเราคอยบอกเรา
อืม
เราก็แบบคอยเติม skill เราไปเรื่อยๆ
อืม
ผมว่าประสบการณ์มันน่าจะสั่งสมแบบ
อืม
อะไรหลายๆอย่างด้วย
ซีเชื่อว่าเรื่องเนี้ยคือแฟนๆได้เห็นอะไรแบบแตกต่างแน่นอน
ผมว่าก็แตกต่างนะ
อืมอืม
ใช่
เก่งขึ้น
ไม่รู้ก็ต้องไปดูกันในซีรีส์อ่ะ
ไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูไงก็รอดูอ่ะ
ก็รอดูปีนี้
แต่เราไม่ใช่แค่แบบเราไปเปิดโลกใหม่ๆนะเราไปเปิดโลกใหม่ๆให้พี่จ๋าด้วยนะ
พี่จ๋าด้วย
อ๋อเหรอ
พี่จ๋าเขาได้อะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ เออ
แต่แม่น่ารักครับแม่น่ารักแม่น่ารัก
แต่เห็นเราติดกันอยู่เหมือนกันเนาะ
อะไรนะครับ
ติดแม่เหมือนกันเนาะ
นิดนึงนิดนึงเราอยู่ด้วยกันมาแบบ2 เดือนกว่าๆเราก็แบบเขาก็น่ารักอ่ะเขาน่ารักมาก
อืม
เป็นลูกชายอีกคนนึงเลยอ่ะ
ๆ ผมฝากตัวเขาแล้วขอเป็นลูกของแม่จ๋ากับพ่อเปิ้ลนะครับ
อืม เพราะว่าแบบว่าเวลาพักกองเราก็ไปนั่งเฝ้าเขาคนทำงานแบบ
เออใช่เราไปเฝ้าเขาตลอดเลย
เออก็เรื่อยๆอยากไปอ้อนครับอยากไปอ้อนแม่ครับ
เรื่อยๆฝากตัวเป็นลูกแพรเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะค่ะ คนที่ไม่อยู่
คนที่ไม่อยู่
ที่ไทยตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใครครับไม่อยู่
คนที่ไม่อยู่ตอนนี้
คนที่ไม่อยู่
เออ
คนไหนครับ
แต่สกายไม่อยู่
คนไหน
พี่จิมมี่เขาไปเรียนต่อ
อ๋อไปเรียนต่อ ครับก็เขาก็ไปเรียนปกติของเขาก็คือเป็นหลักสูตรของเขาที่ต้องไปเรียนหลังจากจบ thesis ครับผม ใช่
เราไปตามเขาไหม
เหงาไหมเหรอ
อืม
ก็ เหงาบ้างไม่เหงาบ้าง
อืม
เป็นช่วงครับเป็นช่วงแต่ก็ดีครับที่เขาไปเรียนต่อ ใช่เพราะเรารู้ว่าแบบเขาก็ชอบในด้านนั้นด้วย
เออ ดีก็คือคอย support เขาอยู่ค่ะ
คอย support เราก็อยู่แล้วก็ให้กำลังใจ ใช่ครับ
แต่เขาบอกไว้ไหมว่าไปกี่เดือนอะไรยังไงเผื่อแฟนคิดถึง
เออ อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบใช่รู้แค่เบื้องต้นว่าไปเรียน นะครับ
ก็ไม่น่าจะนานเนาะ
ไม่น่าไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจใช่
เราก็จะไป
เอาไป
ฝากเนาะฝากเนาะไปทำนายทายทัพจะได้ดูเมื่อไหร่
เออ
ฝากเลยนะครับ
ฝาก
ฝากซีรีส์ใช่ไหมครับ
เออบอกนะ
ครับก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเรามีเรื่องอะไรเมื่อวาน
ฝาก ครับผม
อยู่ๆก็มีเราเป็น special
ไม่เชื่อ
ขึ้นมา
อันไหน
นี่เมื่อวาน
ทันตแพทย์
อ๋อ เอาจริงๆไหมผม
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
เพิ่งเสร็จจากงานเมื่อวานแล้วแบบผมเพิ่งจำได้ว่าเอ้ย
ยังไม่ได้ดูเลยว่าเราไปเล่นไว้
ว่าเราไปเล่นมาเพราะมันนานมากแล้ว ก็ ดีครับดีครับก็ feedback ก็ดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้แบบน้องๆอีกสองคนให้น้องแล้วก็เพื่อนเราด้วยเจ้ามากับเจ้าโอมใช่ครับ
เออ ใช่ก็เหมือนที่เขาตั้งใจเขาบอกเขาว่าอยากแบบไปทำ support แบบพี่มาร์คอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบถ้ามีซีรีส์อะไรด้วยกัน
ใช่ ใช่ เพราะผมเห็นเขาส่งบทมาผมก็เล่นเลยเพราะว่าเราก็อยากช่วยเขาด้วย
เล่นเลย อืม
แล้วเป็นไงคะในนั้นถ่ายนานไหมกาแฟหวานมาก
แป๊บเดียวครับถ่ายแป๊บเดียว <laughs> พอเราไปแว็บเดียว
อ่
เดียว
ไปแว็บเดียว
เราได้ไปกี่ปีเราได้ไปกี่เกม
จำไม่ได้แล้วแม่
นานมากเนาะ
จำไม่ได้นานแล้วนานมากนานมากๆแล้วนานมากๆแล้วใช่
แต่ก็ทำให้แฟนคือฮาเหมือนกันนะว่าแบบอ๋อไม่เหงาแล้วก็ของร้านกาแฟ
<laughs> ก็อยากฝากด้วยแหละแบบใครที่ยังไม่ได้ดูทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำก็ใครว่างอยู่หรือว่าแบบยังไม่มีเรื่องไหนดูก็ยังไงฝากด้วยนะครับยังไง
ย้อนดูได้เนาะ
ใช่ย้อนดูได้ใช่ครับผม ก็ฝากน้องๆแล้วก็เพื่อนนะ
นี่นะคะของตัวเองได้เลย
ครับผมก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็ ผมว่าภายในปีนี้เร็วๆนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ การทำงานที่เราส่งไปในผลงานนี้ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ครับ
เรียบร้อยค่ะอินเสิร์ตครับผม
ครับผม